จะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องของการสลายไขมัน เป็นคนที่พุงใหญ่แล้วก็เอวหนาด้วยนะครับ วันนี้อยากให้GRANEDA CLINICช่วยดูแลครับ มีโปรแกรมไหนที่จะช่วยสลายไขมันผมได้บ้างเอ่ย
โปรแกรมสลายไขมันด้วยความเย็นครับ เราเรียกว่า Frozen Shaping มีไขมันสะสมตรงหน้าท้อง กับตรงปีกเอวทำให้ใส่เสื้อผ้าไม่สวย Frozen เนี่ยไม่เจ็บเห็นผลดีไม่ต้องพักฟื้นคนไข้ชอบครับ จะทำให้เซลล์ไขมันตายอย่างถาวร เปรียบเหมือนดูดไขมันโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ส่วนใหญ่เราจะแนะนำทำตรงตำแหน่งที่ไขมันเป็นก้อนครับ เช่นตรงหน้าท้องต้นขาต้นแขนก็ทำได้ หลังจากทำเนี่ยอาจจะมีปัญหาคือแดงๆนิดหน่อย แต่ว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปลอดภัย ประมาณหนึ่งเดือนไขมันจะลดลงจนเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนครับ
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นอนเพลินๆเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองที่สำคัญนะครับ ไม่เจ็บด้วยรูปร่างแล้วก็สัดส่วนนี่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ถ้ายังไงอย่าลืม Frozen Shaping ตอบโจทย์ปัญหาได้อย่างตรงจุดที่GRANEDA CLINIC ครับ